เนี่ยจัดไปดิครับจังหวะนี้เต็มเต็มหนาหนาหนักหนักเน้นเน้นนะผมจัดไปดิครับจังหวะนี้คูณ10กันไปด้วยครับผมวู้ ของแท้บ่ละครับผมมาดิครับจังหวะนี้สุดจัดครับผมสุดจัดประหลัดบอกครับผมของแท้และแน่นอนอยู่แล้วผมมาดิครับ ถือว่าได้ถือว่าโดนนะเดี๋ยวมาสำหรับใครนะผมที่เพิ่งเข้ามาดูเข้ามาชมนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้กันด้วยนะจ๊ะ มันมีคนถาม กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านนะผมอยู่กับผมดีเจบาร์คนเก่าคนเดิมอีกแล้วจ้ามาผมวันนี้อยู่กับเกมวัวโดดแล้วผมมา จัดไปที่สวยงามผมใครที่ขอเกมนี้เข้ามาผมจัดให้ตามคำขอแล้วนะจ๊ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผม มา จัดไปหนาหนาหนักหนักเน้นเน้นกันสักเล็กน้อยผม จัดไปวันนี้มีงบมาประมาณ 26,000 บาทแล้วผมจัดไปเป็นละ200กันไปเลยผมมา สวยงาม30หมุนกันไป ยาวไปเปิดเทอร์โบให้ด้วยผมมา จัดไปดีครับผมโอ้โห มาทำไมไม่โดดวะอ้าวจางว่านี้สวยงามพระราม8ดีครับจัดไปอย่าให้เสียจางว่านี้ 4,100 บาทแล้วผมโอ้โห เอาอยู่เอาอยู่จัดไปอย่าให้เสียจัดเรืออย่าให้รบจางว่านี้โดดขึ้นมาแล้วครับท่าน ของแต่แน่นอนอยู่แล้วมายาวๆกันไปดิโหไม่เข้า เอาหน่อยเอาหน่อยจางว่า นี้ โอ้โห เราก็ตกใจอยู่ถ้าเข้าอันนี้แหละอันนี้แหละสวยเลยเนี่ย จอดิโอโหไม่มีวะ เกินไปหรือเปล่าเกินไปหรือเปล่าท่านผู้ชมอันนี้อ๋อ อันนี้เหรอ ไม่เอาอันนี้ขออันอื่นได้ไหม อันนี้ก็ได้มาเนี่ยถุงทองเนี่ยจัดไปดิครับจังหวะนี้เต็มเต็มหนาหนาหนักหนักเน้นเน้นนะผมจัดไปดิครับจังหวะนี้คูณ10กันไปด้วยครับผม ของแท้บ่ละครับผมมาดิครับจังหวะนี้สุดจัดครับผมสุดจัดประหลัดบอกครับผมของแท้และแน่นอนอยู่แล้วผมมาดิครับ ถือว่าได้ถือว่าโดนนะเดี๋ยวมาสำหรับใครนะผมที่เพิ่งเข้ามาดูเข้ามาชมนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้กันด้วยนะจ๊ะ มันมีคนถามผมเข้ามาว่า อะไรว่า เดี๋ยวผมคิดก่อนมันมีคนถามผมเข้ามาว่าเว็บแท้ดูยังไงครับพี่อ๋อ พูดตรงๆนะครับผมถ้าเว็บไหนมีฝาก อะไรว่าฝาก wallet เนี่ยโอ้โหนั่นแหละบอกเลย เว็บ เอเย่นแน่นอนไม่ใช่เว็บแท้เลยผมบอกเลยพูดได้ตรงๆเลยมา ยาวไปดีครับจังหวะนี้สุดๆหนาๆหนักๆเน้นๆจังหวะนี้อันนี้ก็ได้นะไม่เข้าอ่ะเกินไป เอาหน่อยดิ จังหวะนี้เต็มเต็มกัน ไปดิครับ หมุนอะไรนานขนาดนั้นวะเนี่ยอันนี้ก็ได้มาจัดไปดิครับจัดไปดิครับจังหวะนี้เต็มเต็มหนาหนาหนักหนักเน้นเน้นนะผมจัดไปอย่าให้เสียจังหวะนี้รู้เรื่องกาเบื้องแตกครับผมจัดไปดิครับ ถือว่าได้ถือว่าโดนกันอยู่ครับผมมาใครที่ขอเกมนี้เข้ามาผมบอกเลยว่าสุดจัดครับผมเอาเรื่องกันอยู่นะจ๊ะ ยาวไว้ผม20,000 บาทผมจังหวะนี้จบเลยพอเลยเลิกเลยถอนนะผมมาสำหรับใครผมที่เพิ่งเข้ามาดูเข้ามาชมนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้กันด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ผมแอดก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมกันไปก่อนสวัสดีจ้า